Top Five เซตเตอร์สาวระดับโลก อัจฉริยะผู้สร้างเกมส์ที่น่าตื่นเต้น และลุ้นระทึกแห่งปี 2023 ก่อนติดตามรับฟังฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง DaoVolley ด้วยค่ะ จัดอันดับ 5 สาวเซตเตอร์อัจฉริยะที่พาทีมลงสู่สนาม เสริมสร้างเกมส์ให้ผู้ชมรู้สึกตื่นเต้น สนุกลุ้นระทึกจัดอันดับโดยสื่อกีฬาชื่อดัง Sport Beef อันดับ 5 บลีดบงกาดเธอเป็นผู้เล่นชาวดัตช์ที่เกิดเมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายน 2539 บลิตเป็นสมาชิกของทีมวอลเลย์บอลหญิง ทีมชาติเนเธอร์แลนด์ เธอเข้าแข่งขัน FIVB วอลเลย์บอลแกรนด์ไพรซ์ในปี 2014 อันดับ 4 นิวากามาเต้ ทีมชาติโดมินิกัน เธอเป็นผู้เล่นชาวโดมินิกัน ที่เกิดเมื่อวันที่ 19 ตุลาคม 2533 ในเมืองซานโตโดมิงโก เธอเข้าแข่งขันในโอลิมปิกฤดูร้อน 2012 กับทีมชาติสาธารณรัฐโดมินิกัน โดยจบอันดับที่ 5 เธอยังเข้าร่วมการแข่งขันชิงแชมป์โลกในปี 2010 และ 2014 โดยจบอันดับที่ 17 และ 5 ตามลำดับ เช่นเดียวกับ FIVB World Cup ในปี 2011 และ 2015 โดยทีมชาติของเธออยู่ในอันดับที่ 8 และ 7 เธอคว้าเหรียญทองในแพนอเมริกันเกมส์ปี 2015 เธอได้รับรางวัลเหรียญเงินกับทีมชาติรุ่นเยาว์ในการแข่งขันชิงแชมป์โลก 2019 อันดับ 3 โวลอสโจเอนนา เธอเป็นผู้เล่นชาวโปแลนด์ของอิโมโควอลเล่และทีมชาติโปแลนด์ เธอเกิดเมื่อวันที่ 7 เมษายน 2533 เธอเป็นสมาชิกของทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติโปแลนด์ ที่เข้าร่วมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2010 FIVB ที่ประเทศญี่ปุ่น อันดับ 2 ซินวากาเนโรมาคิส เฟอร์นันดา เธอเป็นผู้เล่นชาวบราซิล เกิดเมื่อวันที่ 3 มีนาคม 2532 เธอเป็นผู้เล่นที่สามารถพลิกทุกทีมได้ ซินวาเป็นผู้เล่นคนสำคัญของทีมชาติและประสานงานได้ดีกับสตาร์คนอื่นๆในทีมของเธอ อันดับ 1 พรพรรณ เกิดปราชญ์ เธอเกิดเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม 2536 และเป็นสมาชิกของทีมชาติไทย ปัจจุบันเป็นเซตเตอร์ของ PEA ศรีสะเกษประเทศไทย เธอได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวาง ว่าเป็นหนึ่งในผู้เล่นวอลเลย์บอลหญิงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล รายชื่อเซตเตอร์วอลเลย์บอลที่ดีที่สุดในโลกของเรา พิจารณาทั้งผลงานในอดีตและปัจจุบัน มีนักเซตเตอร์ที่มีชื่อเสียงอีกหลายคนในวอลเลย์บอล แต่ไม่สามารถตัดตัวได้ และบางคนเลิกเล่นไปแล้ว เราลองมาฟังความคิดเห็นของแฟนกีฬาเกี่ยวกับเรื่องนี้กันค่ะ ความคิดเห็นนี้บอกว่าสมราคาครับ ขนาดพรพรรณเพิ่งมายืนเป็นตัวหลักใน VNL 2 ปีเท่านั้น ปีแรก 2022 ก็ติด best setter อันดับหนึ่งเลย ขนาดปีนี้นักกีฬาเราฟอร์มตกกันหลายคน แต่พรพรรณยังเป็นคนเดียวที่มีสถิติเซตติดอันดับต้นๆ คือยังอยู่อันดับ 4 และอาจกลับไปอยู่ในอันดับหนึ่งอีกครั้ง เหมือนปีที่แล้วก็ได้ ถ้าสนามที่ไทยทีมเราเล่นกันได้ดีขึ้น ซึ่งผลงานสุดยอดแบบนี้ก็มาจากระบบ super fast ของโค้ชด่วนนั่นเอง ที่คิดค้นขึ้นมาเพื่อต่อกรกับพวกต่างชาติตัวสูงๆโดยเฉพาะ อยากให้สังเกตว่าการได้ best setter ของพรพรรณจะยากกว่าตอนที่นุสราได้ ตอนปี 2019 หลายเท่า เพราะยุคนี้เล่นกันเร็วมาก และเพื่อนร่วมทีมของพรพรรณก็ไม่ใช่ระดับเดียวกับเพื่อนร่วมทีมนุสรา ดังนั้นเหมาะสมแล้วครับที่เขายกตำแหน่งนี้ให้พรพรรณและอย่าลืมให้เครดิตโค้ชด่วนกันด้วย ความคิดเห็นนี้บอกว่าเซตเตอร์ฮอบบิทเซตให้ทีมฮอบบิทแต่ได้รับการกล่าวถึงสถิติที่ดี อีกทั้งยังควบคุมอารมณ์ และความตื่นเต้นรวมไปถึงดราม่าต่างๆ ชมพู่ของเรานี่เอง ความคิดเห็นนี้บอกว่าก็น่าตื่นเต้นที่สุดจริงๆนะคะ ลุ้นมากว่าแต่ละแต้มตัวตีจะเข้ามาตีทันไหม จะผิดจังหวะกันไหม ที่จริงคือผู้เป็นเซตเตอร์ที่ดีมากคนหนึ่งเลย แต่ระบบแกงนักกีฬามาก ทั้งคนเซตทั้งคนตีความคิดเห็นนี้บอกว่าพูดแค่ VNL ดูจากสถิติของเซตเตอร์ไทยดี แต่ภาพรวมเพื่อนตีไม่ได้ เปอร์เซ็นต์ success ต่ำ โจมตีต่ำ ทีมอยู่ท้ายตาราง เป็นอะไรที่สวนทางกัน สถิติของเซตเตอร์ควรดูประกอบเปอร์เซ็นต์ success ของทีม ดูแยกออกมาโดดๆไม่ได้ เพราะเป็นคนเซตให้คนอื่นตี ความคิดเห็นนี้บอกว่าขนาดนางโดนแฟนชาวไทยสาปเอาขนาดนี้สถิติยังยอดเยี่ยม ความคิดเห็นนี้บอกว่าเอาจริงผู้อยู่อันดับต้นไม่แปลก ไปโรมาเนียก็ทำได้ดี ไปเกาหลีรับรองไม่แพ้ตัวเซตทีมอื่นๆแน่นอน ความคิดเห็นนี้บอกว่าเยี่ยมมากชมพู่ ผู้เซตดีมากนะ ถ้าไม่เร่ง speed 10G ใครมาเซตก็พัง แต่ผู้สามารถเอาตัวรอดได้พอสมควร ลองเทียบกับเอกับโสตอนซีเกมดู จะรู้ว่าผู้เก่งขนาดไหนถึงสามารถเล่น 10G ตามโค้ชสั่งได้ ส่วนบางลูกที่ตัวตีตีไม่ได้ นั่นเป็นเพราะตัวตีตาม speed ไม่ทัน ต้องว่าโค้ชไม่ใช่ผู้นะ คุณล่ะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ แสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากพันทิป .com อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องดีเรื่องเด่นในครั้งต่อไปค่ะ